วันแรงงานนี่นะ รอมาเมินละ
แม่น
โอ้ ก่ำลังมาเถิงแต๊ ขอยั้งแถพ่อง
ขอยั้งพักดีๆ กำเต๊อะ
เปิ้นฮ้องว่าขอยั้งเยียะก๋านเนาะ บ่าเดี่ยวเนี่ย อิดก่อ
อิดก้า
เออ จะเตื้อนั้นได้ซักผ้า เมียใจ๊ซักผ้า รีดผ้าแล้วอะ
ซักผ้า บ่ว่า ซักเสื้อในตวยแก
<laughs> บ่ว่าเฮาอายเปิ้นเนาะ ซักไปเตียวในเนี่ย กั๋วเปิ้นฮู้เลย
วันนี้ขอพักวัน
ขอวันเต๊อะ วันนี้ขอวันนะ รอมาเมินแล้วนะเนี่ย
ปี๋ไหนมีเตื้อเดียวนะ
แม่น มันจะมีตึงวัน โอ้
ใจ๊ไปตากผ้าเอา
เจ้าเนาะ
จะว่าเมื่อยอะ
รีดผ้าอยู่บ่ปวดอะ
กะ
ปวดแขนแล้ว เออ
แล้วผ้าบ่ใจ้มีเลข 20 ตั๋ว
เต็มตะกร้า ตะกร้า มาห้าตะกร้าจะหมดอะเนี่ย
เป๋น 100 200 300 ตั๋ว
เกินล้ำไป วันนี้ขอกลับละ ขอสบายสบายกำ
วันแรงงานขอวัน มาเยียะหยังเลย
เออ บ่ถ้ามาใจ๊เนอะ วันนี้นะ เพราะเป๋นวันแรงงาน ขอพักก่อนเนอะ
จะอยู่บ่ได้เลยอะ
จะอยู่บ่ได้ เป๋นอย่างสักอย่างอะ
โอ้ แล้วแน่ได้เยียะกิ๋นได้ สามคาบอะ
ติดกั๋นเลยอะ โอ้ ปากอยู่บนหิ้นอะ ก้องๆ แง่งๆ อะ
แต่กะแล้วมีดบ่ได้เปลี่ยนตลอดอะ
อี่ป้อต๋ามโคกนี่แหละ กัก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 ตึงวันอะ เออ
วันแรงงานนี่ขอพักก่อนเนอะ
ขอพักเถอะ ขอเถอะ
บ่ตากผ้ามาอย่างสักอย่างเนอะ
เออ บ่เยียะหยังสักอย่างละ บ่ถ้ามาใจ๊ไปซื้อนั้นซื้อนี้ตึงบ่
มือปอเปื่อยหมดอะ ซักผ้าเนาะ
แต่กะอี่ป้อมาเอา ขอพักก่อนเนอะ ขอเป๋นกำขอ
วันแรงงาน
เพราะว่าเป๋นวันแรงงาน
แม่น วันแรงงานนี่ขอวัน
ขอสบายวันเนาะ
บ่ต้องไปใจ๊ไปซื้อครัวซื้อนั่นซื้อนี่
ปี๋นึ่งมีเตื้อเดียวรัวๆ แหละ มันจะมีตึงวัน
เออ
ขอวัน
ขอวันเดียวเนาะ
ขอวันเดียวละ
แต่ไหนขออยู่บ่ได้เนาะ
ขอสบายครับเนาะ โอ้
นอนวันค่ำเนี่ย
เออ มือบ่ด้านนะ อันนั้นหูก็แปรงถูเตียวด้วยเนี่ย
กะ
เออ ซักมือตั๋วอะ มันจะก็ซักเครื่องมือตั๋วเนี่ย ปะเตา
แล่นี่กะมือปอเปื่อยปอด้านหมดอะ
เอาไปซักสะบึดปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด
แล่ได้ไปล้างห้องน้ำตลอดเนาะ
โอ้โห
ในห้องน้ำก็ฮาวอะ
เออ อี่ป้อไงฮะ ตากแดดเพ่งเพ่ง โอ้
หยัง
ตากผ้านะ ปะโถ นี่ล้ำเหลือ
ขอวันนะ วันนี้นะ ขอ อันนี้ขอมันก็ขอนะ
แม่นก็ขอนะ ขอวันนะ
วันแรงงานนะ
เฮาอยู่สบายกำเนาะแหละเนาะ
แม่น
วันนี้เป๋นวันแรงงาน เฮา
ขอนอนเอาไปเนาะ
เออ ขอนอน ขออยู่
นอน บ่ต้องมาใจ๊
เออ บ่ต้อง ผ่านมาใจ๊บ่ได้สักอย่างเนอะ เออ ตึงบ่ไป ตึงบ่ดิ้นบ่ตวง
จะอยู่อะ
อยู่อะ สบาย
ขอวันเดียวนะ วันเดียวนะ วันนี้วันเดียวนะ
แม่น
ปี๋ไหนมีเตื้อเดียว
เปิ้นฮ้องว่าขอวันแรงงานเหียวัน
แม่น
วันหน้าเฮาบ่ว่ากั๋น เออ
วันหน้าบ่ว่า วันพูกแล้วกะ
ก็นั่นแหละ
วันนี้ขอวันเดียว
ขอวัน ขออยู่แบบสบายเนาะ
อ๋อ เปิดแอร์เย็น
เปิดแอร์เย็นๆ นอนกั๋น อู้กั๋นไป ตึงบ่ตวง บ่ดิ้น บ่เยียะหยังสักอย่าง
บ่ซักผ้า บ่เยียะกิ๋น บ่ล้างห้องน้ำ บ่ล้างถ้วย
เออ ตึง
บ่พับผ้า บ่รีดผ้า
เอาสักอย่าง บ่เยียะสักอย่างอะ
บ่ต้องมาใจ๊
เออ บ่ได้ใจ๊ไปซื้อนั้นซื้อนี้เนอะเออ
บ่ต้อง
บ่ต้องมีทาง บ่บาย ขอเหียวัน
เพราะว่าวันนี้เป๋น
วันแรงงาน